แหวนแก้วฟ้าพิรุณ แก้วฟ้าพิรุณจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้มีขนาดเม็ดวัดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เส้นสายพิรุณนะคะ เป็นเส้นเล็กๆพริ้วๆค่ะ ลักษณะการขึ้นของเม็ดนี้นะคะ จะเป็นขึ้นแบบเส้นสายฝนแบบเฉียงๆค่ะ เป็นแก้วฟ้าพิรุณที่เส้นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ มองบางมุมเราจะเห็นค่ะว่าเป็นสีขาวเงินฟ้านะคะ บางมุมจะเห็นว่าเป็นเส้นเล็กๆพริ้วๆ ขึ้นลักษณะเฉียงๆค่ะ ขนาดเม็ด หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร สำหรับแก้วตระกูลฟ้านะคะ และยิ่งเป็นฟ้าพิรุณนะคะ ค่อนข้างที่จะหายาก ถือว่าเม็ดใหญ่นะคะ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินยูโร เป็นเงินแท้นะคะ แกะลวดลายทั้งสองด้านค่ะ ขนาดแหวนนะคะ วงนี้ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า สามารถที่จะใส่ได้ทั้งนิ้วนาง นิ้วกลาง และนิ้วชี้ค่ะ เม็ดนี้นะคะ ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ไร้ตำหนินะคะ เรียบเกลี้ยงค่ะ ตรงนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นเหมือนหน่อแก้วของแก้วข้าวแก้วค่ะ แทงมาจากด้านข้างนะคะ ซึ่งเป็นมลทินแร่ที่สหชาติร่วมกัน ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาเองนะคะ เราไม่สามารถที่จะปรับแต่งให้เกิดขึ้นได้ค่ะ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาเองค่ะ เม็ดนี้มีความสวยงามนะคะ มองบางมุมค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าเป็นเส้นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ เส้นสายพิรุณ เม็ดนี้สวยใสไร้ตำหนิเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแหวนตระกูลฟ้า ยิ่งฟ้าพิรุณนะคะ เป็นแก้วที่ค่อนข้างที่จะพบเจอได้ยากยิ่งเลยค่ะ หากใครชื่นชอบอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ วงนี้ค่ะ ถือว่ามีความสวยงามลงตัวนะคะ ทั้งตัวเรือนและตัวเม็ดค่ะ เส้นสายฝนนะคะ หรือว่าสายพิรุณที่อยู่ด้านในแก้วที่เรามองเข้าไปค่ะ ต้องกับแสงนะคะ จะมีประกายสะท้อนออกมาเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ดูแล้วสะอาดตามากเลยค่ะ ด้วยเส้นสายที่อ่อนช้อยและงดงามแบบนี้นะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินค่ะ โดยที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ วงนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าเส้นสายสวยงามมากเลยค่ะ เป็นเส้นสายสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ดูว่ารอชมนะคะ ว่าแอดมินจะหาของดีของสวยชิ้นไหน มานำเสนอให้แก่ท่านได้ชื่นชมและจับจองเลือกเป็นเจ้าของกันได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ